เรื่องมันมีอยู่ว่าจะพาไปเที่ยว unseen จังหวัดชุมพร ที่นี่ประตูสวรรค์ปะเริ่มเลย เฮ้ยแกนี่คือหนึ่งใน unseen จังหวัดชุมพรที่ฉันไม่คิดว่ามันจะมีอยู่ในจังหวัดนี้ด้วยนะ บอกได้เลยว่าสวยแล้วก็ปังมากๆจริงๆ เวลาจะมาที่นี่ให้ปักหมุดมาที่ถ้ำธารน้ำลอดน้อยอำเภอสวีนะนี่ก็คือทางขึ้นประตูสวรรค์และนี่คือบันไดทางขึ้นขึ้นกันเวลา
และนี่ เริ่มต้น
4:45 นาทีที่นี่ก็จะเป็นทางขึ้นอย่างเดียวนะขึ้นและขึ้นและขึ้นและก็ขึ้น
ทางเดิน
มีทางลอดด้วยทางบางช่วงนั้นก็ชันมากต้องระวังด้วยนะประมาณ
ส่วน ใช้เวลา
35 นาทีบราโวถึงแล้วสภาพฉันคือไม่ไหวจ้ะไม่ไหวจริงๆ
และ
<laughs> เหนื่อยโคตรนี่ก็คือพระพุทธมงคลคีรีนาคราชพระพุทธรูปที่อยู่บนยอดเขาแกสวยมาก
และ สี่เป็นอีกหนึ่ง ยัง
เส้นทางมันยังไม่จบเดินต่อกันไปอีกประมาณ 10 นาทีสู่ที่นี่ประตูสวรรค์ที่นี่เขาเรียกว่าลานเทวดาแกสวยปังมากนี่ก็คือความ
ถึงแล้ว และนี่
unseen ของจังหวัดชุมพรที่ฉันชอบมากๆแกใครที่มาลองมาตอนเช้าดูก็ได้นะมาดูทะเลหมอกตอนเช้าๆคือปังมากจริงจบการรีวิวแล้วแกบาย